สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถไถ ครับผม ก็จะมีหลายรุ่นพี่ จะมีรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็ รถที่เคยใช้งานในไทยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยพี่ คันแรกเลยก็จะเป็น คูโบต้า L2002 ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะพี่นะ เก่านอกเลยพี่ตัวนี้ เก่านอกพี่ให้ดูรอบคัน ยางเยิงสวยพี่สภาพดีพี่ภาพสวยเลยคันนี้ เป็นเพลาเดียวนะครับคันนี้จะเป็นเพลาเดียวเครื่องยนต์3สูบ20แรง นี่ตามนี้20แรงครับตัวนี้เป็น2สี ขาวส้ม ตัวนี้เป็นขาวส้ม ครับดูสภาพโดยรวม นี่รถจะไม่ได้ล้างนะพี่นะ รถจะไม่ได้ล้าง นี่ สนิมนอกเลยครับ สวยๆ อันนี้ไม่มีผุเลยนะครับนี่ นอกแท้แน่นอนครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะพี่ นี่เป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรง มีระบบเกียร์ ปัดก็ชั่วโมง778ชั่วโมงพี่ นี่คันแรก เป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรงม้า ดูเครื่อง แป๊บเปิดก่อน นี่ครับผมเครื่องยนต์ นี่รถจะไม่ล้างเลยจากญี่ปุ่นเลย เครื่องดีไม่มีไอเครื่องเกียร์ท้ายดีมากครับรถนอก แบตญี่ปุ่นเลยพี่ แบตญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยคันนี้ รถสภาพ 90% นะครับ ภาพสวยเลยครับ คันนี้เพลาเดียว20แรงม้า ดูคันที่2นี่คันที่2นี่จะเป็น อิซากิ TL 2500 ตัวนี้เป็น2เพลาพวงมาลัย power ครับ นี่กันนอกเหมือนกันครับ มาพร้อมๆกันเลยครับ นี่สภาพนอกเลยพี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างครับ ยังไม่ได้เก็บงาน คันนี้นอกแท้ๆ ดูสภาพโดยรวมครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบเหมือนกันเครื่องยนต์3สูบ ยางหน้าคู่เปลี่ยนให้ใหม่คู่ ยางหน้าใหม่1คู่ครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวมีเบาะใหม่ให้ เบาะนอกไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะใหม่ให้ครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะพี่ นี่ก็เครื่องยนต์3สูบ25แรงม้า เป็นอิซากิพวงมาลัย power 4 wheel ครับตัวนี้ ใครที่ไว้ขุดมันนี่พี่ ของเขาเลยงานไร่ ขุดมัน ไถ ได้หมดเลยครับนี่ไถแปรประหยัดน้ำมันดีครับ นี่ ตัวนี้เป็นอิซากิ25แรงครับ ตัวนี้จะเป็น3เกียร์นะพี่อิซากิตัวนี้เป็น3เกียร์ นี่ครับดูเกียร์1 2 3ถอยครับ3เกียร์ตัวนี้1,339 ชั่วโมงครับ คันนี้ สภาพ ไม่ผุนะพี่รถไม่ผุ แต่สีเดิมแห้งๆครับสีเดิมเลยครับ สองคันนี้สีเดิมๆเลย ให้ดู สองค่าย คูโบต้ากับอิซากิครับนี่ สีเดิมๆเลยครับเดิมทั้งคู่ อ่ะ แล้วจะมีอีกคันหนึ่ง นี่อิซากิเหมือนกันตัวเดียวกันเลยครับนี่ คันนี้ แต่คันนี้ทำสีครับ ทำสีทั้งคัน เก็บงานแล้วคันนี้เก็บงานแล้ว ยางหน้านี่เรามีให้นะพี่นะนี่ยางหน้า อยู่นี่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน นี่รถมาจากนอกพี่ เก่านอกเลยพี่แต่วันนี้ทำสีเก็บงาน ให้มันดูสวยๆครับ คันนี้เก็บงานแล้ว3สูบ25แรงเหมือนกันครับ3เกียร์เหมือนกันครับ ใช้งานได้ทุกระบบครับคันนี้ เก็บงานแล้วก็จะดูสวยๆนะครับเก็บงานแล้ว จะดูสวยหน่อย เก่านอกนะพี่นะเก่านอก100ครับพวกนี้ รถเพิ่งนำเข้ามาเลยครับ ใครที่หาไว้ใช้งานอยู่ก็ มาเลือกมาดูมาชมกันได้ครับ นี่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันนี่ครับผม คูโบต้า L1 ครับตัวนี้เป็น ZL1 205 20แรงนะพี่นะตัวนี้เก่านอกนะพี่ L1 เก่านอกเลยครับ ตัวนี้เครื่องยนต์3สูบ20แรง20แรงม้าครับ2เพลานะพวงมาลัยธรรมดาครับตัวนี้ คันนี้ลืมไปคันนี้ power นะพี่นะ เนี่ยคันนี้เป็น power นี่พวงมาลัย power แต่ L1 เนี่ยเป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดา เผื่อมีท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมกันดูได้ครับ L1 นี่ก็ใช้งานได้ทุกระบบครับ ไฟเลี้ยวแต่ ใช้งานได้หมดครับระบบหางไฮดรอลิกใช้ได้หมดได้ใช้งานได้หมดครับ ตัวนี้เป็นหางไฟฟ้านะพี่นะ หางไฟฟ้าครับ เป็นปรับ เป็นกระบอกสไลด์ยังใช้งานได้อยู่นะพี่นะ ของเดิมเลยนี่ใช้งานได้นี่ยางหลังเปลี่ยนใหม่1คู่ครับ ใช้กันยาวๆเลยพี่ สีเดิมพี่นี่สีเดิม สีเดิมญี่ปุ่นเลยพี่ สวยมาก ตัวนี้หน้าปัดเปลี่ยนใหม่ครับหน้าปัดแตกมาเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนใหม่ไปแล้ว เครื่องเกียร์ท้ายดีมากครับขับนิ่มๆครับพวงมาลัยเบามาก พวงมาลัยธรรมดาแต่เป็นพวงมาลัยเบามากครับ เบาเหมือน power เลยครับคันนี้ L1 20 แรงครับ ตัวนี้ แล้วก็เราจะมีเจ้าตัวเล็กตัวเล็กนี่ ผ่านการใช้งานในไทยมาแล้วครับตัวนี้เป็นรถลูกค้า รีเทิร์นมา ครับผม ตัวนี้ทำสีแล้ว ตัวเล็กทำสีแล้วขายตามสภาพ ครับ เครื่องติดใช้งานได้ทุกระบบครับ นี่นะครับตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็น TS 2205ครับ22แรงนะพี่นะ2205นี่จะตัวเล็กจะตัวสั้นนะพี่นะ เดี๋ยวลูกค้าบางคนเข้าใจผิดเอ๊ะทำไมมันตัวเล็กจัง22แรงไหมตัวนี้22แรงครับ แต่เป็นตัว05จะเป็นตัวสั้นตัวเล็กครับ ล้อหลังเป็นขอบ22ล้อหน้าเป็นขอบ12ครับ ตัวนี้ นี่ก็คือ เครื่องติดวิ่งได้ใช้งานได้ปกติครับไฟหน้าติด ทำสีใหม่ รอๆครับ เบาะใหม่ เผื่อมีลูกค้าท่านใดงบน้อยนะตัวนี้อยู่ 37,000 ครับคันเล็กเนี่ย 37,000 ราคาเบาๆครับ ไปเข้าไร่เข้าสวนตัดหญ้าเนี่ยเหมาะเลยครับเนี่ยเข้าสวนตัดหญ้าเนี่ยคันเล็กคันนี้ ครับ L1 นี่อยู่ 139,000 ครับ L1 กับตัวนี้ TL 25 แรงก็ 139,000 เหมือนกันครับเก็บงานแล้ว แต่ยางหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ครับ รอครับพร้อมใช้งานเลย แต่คันนู้น คันนี้อยู่ 129,000 ครับ 129,000 แล้วก็ L20 นี่อยู่ 89,000 ครับ เพลาเดียว ใครที่หาอยู่ไปใช้งานนี่สบายเลยครับคันนี้เป็น10 ปีใช้ยาวๆครับ รถเก่านอกนี่ใช้เป็น10 ปีพี่ยาวๆเลย ราคาเบาๆเลยพี่เนี่ย ราคาเบาๆเลยครับเนี่ย แล้วก็ มีพี่ใหญ่สุดของเรานะครับนี่ Ford 77T5 ครับผม รอๆเลยครับนี่ สภาพน้องๆเก่านอกเลยนะพี่นะ นี่ดูเนื้อตัวพี่เลี่ยมๆเลยพี่ ดูยางพี่ยางเก่านอกครับ เป็น 18.430 ข้างหน้าก็จะเป็น 750 16 ครับ รอๆเลยพี่ สภาพเลี่ยมๆเลยพี่ สีเดิมๆแห้งๆสภาพยังเก่านอกพี่ นี่พี่ใหญ่ของเรา ราคาอยู่ 185,000 บาทครับ คันนี้ มาเลือกมาดูมาชมกันได้ครับเรามีให้เลือกหลายคัน เราจะมี18แรง2เพลา เป็น L 18 02ข้างขาวพี่2เพลาอีกคันหนึ่งครับอยู่ในบ้าน ไม่ได้ออกมาโชว์ ดูพี่ใหญ่นะพี่ ใช้งานได้เลยนะพี่พี่ใหญ่เราเนี่ย ไปถึงก็ เติมน้ำมัน ใช้งานได้เลยพี่ นี่เป็นรถเก่าบ้านนะพี่นะ คนไทยใช้แล้วไม่ใช่เก่านอกแต่สภาพสวยพี่สภาพอย่างเก่านอกเลยพี่ เนื้อตัวเลี่ยมๆเลยพี่ เนื้อตัวเลี่ยมๆเลยครับนี่ เดี๋ยวมาดูภายใน ตัวเลี่ยมๆนี่ เครื่อง หล่อๆเลยพี่ 4 สูบครับ พี่ใหญ่ของเรานี่ T5 ครับ T5 ตัวใหญ่ครับ ยางพี่โอ้โหใช้อีกนานพี่ ยางดอกเหลือๆเลยพี่ นี่พี่นะ พี่ใหญ่ของเรา ให้ลงเหล็กดีพี่ยกขึ้นไวครับ ท้ายสวยครับท้ายใหญ่ นี่ครับ ตัวปงตัวปรับนี่ใช้งานได้ทุกระบบพี่นี่ สวยๆเลยพี่ นี่ ยางหล่อๆพี่นี่ บงๆเลยพี่ หล่อมากครับพี่ใหญ่เรา 185,000 บาทนะพี่นะ 77 T5 ครับ หล่อๆเลยครับ เกิดมีลูกค้าท่านใด กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะพี่นะ ฝาก รถ ที่บ้านผมหน่อยนะครับ พอมีให้เลื่อยชมครับ พวกนี้จะเป็นเก่าญี่ปุ่นหมดเลยพี่ เก่าญี่ปุ่น เก่าญี่ปุ่นนี่เก่าญี่ปุ่น L1 นี่เก่าญี่ปุ่นครับ อันนี้เก่าคนไทยคนไทยใช้งานมาแล้ว แล้วก็ฟอร์ดก็คนไทยใช้งานมาแล้วครับ รอๆครับ ลองเข้ามาเลือกมาชมกันดูได้ครับ อยู่ที่ ร้านผมอยู่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี แต่ที่รถจอดเนี่ยอยู่ในบ้านครับบ้านเนี่ยอยู่หมู่บ้านเขาสามยอด อำเภอ โคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับห่างจากอำเภอ4 กิโลครับไม่ไกลครับ ลองเข้ามาเลือกมาชมดูกันได้ครับ พอมีให้เลือกอยู่ครับ รถดีๆนอกๆพี่ใช้ได้ยาวๆครับ รถ สวยๆพี่ พอมีให้ชมกันครับ ฝากด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0814936871 ครับผม แล้วก็มีอะไหล่เราก็มีนะ เป็นพวกอิซากิ แล้วก็แกะขายนะพี่นะ อะไหล่นี่ พี่สนใจอะไหล่ชิ้นไหนพี่ก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับนี่ อิซากิ อิซากิ คูโบต้าครับตัวนี้เป็นคูโบต้า อิซากิ พวกหม้อน้ำ หม้อน้ำพวกอะไรผมก็มีพี่ พอมีเวททวงหรือว่าอะไร ก็พอมีครับ พอได้ ลองสนใจมาทักมาดูพี่ ยางเก่าๆก็พอมีนะพี่นะ ยางเปอร์เซ็นต์ ขอบ 34 30 ขอบ 24 อันไหนที่นั่นๆก็พอมีอยู่พี่ พอใช้ได้ ครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ใช้งานได้ ครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ